สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็มีคำถามมาถึงผมนะครับ หลายๆอย่างนะครับ เรื่อง พืชที่อยู่ตามริมคลองนะครับ ที่เพื่อนๆถามมาว่าที่อยู่หน้าผมนี่ครับก็คือ ลักษณะของต้นปรงน้ำเค็มนะครับ ส่วนมากนี่มันจะหอกตามริมคลองนะครับ มันจะขึ้นตามริมคลองโดยทั่วไปนะครับ มันจะขึ้นไปทั่วเลยนะครับ ก็เพื่อนๆก็ตามผมหลายๆคนว่า เอามากินได้ไหมครับ สำหรับปรงน้ำเค็มนี่ครับ ผมบอกเพื่อนๆได้เลยนะครับว่ากินได้ พอลักษณะของต้นปรงแบบนี้นะครับ มันจะหอกส่วนมากตามป่าชายเลนนะครับ เป็นที่น้ำเค็ม แต่ที่น้ำจืดนี่จะไม่มีนะครับ ก็มันลักษณะของ มันคล้ายๆกับ ต้นผักกูดนะครับ มันคล้ายๆกัน ก็เราก็ยอดของมันนะครับ เราไปดูกันนะครับ เนี่ยครับคือที่เพื่อนๆเห็นนี่คือยอดปนี้นะครับ มันก็เหมือนกับ ลักษณะเหมือนกับยอดกูดนะครับ เหมือนกับยอดกูด มันก็ขึ้นตาม ริมคลองนะครับ เนี่ยเพื่อนๆจะดูว่า ยอดของมันนะครับนี่ เนี่ยเพื่อนๆดูเลยนะครับ เนี่ยคือลักษณะของปรงนะครับ ถามว่ายอดปรงนี่ครับ มีประโยชน์อย่างไรนะครับ ก็ หรือว่าเราพาไปทำ วิธีไหนถึงกินได้นะครับ คือมันไม่ยากนะครับ คือเรา ไป พาไปลวกนะครับ แล้วก็ เราก็สามารถที่ว่าเอาไปกินกับน้ำพริกนะครับ เราก็ไปกินกับน้ำพริกได้เลยนะครับ เพราะว่าตอนผมเองนี่คือ เป็นเด็กที่อยู่ริมคลองนะครับ เป็นเด็กริมคลองนี่คนแก่ๆเขาก็นี่เอามาทำให้กินบ่อยนะครับ เอามาทำให้กินบ่อย พอเราลวกปั๊บนี่มันก็ ลักษณะมันก็คล้ายๆกับ ยอดกูดนะครับ ยอดกูดเพื่อนๆนี่ถามกันมามากเลยว่า กินได้ไหมครับวันนี้ ผมก็ถือโอกาสในจุดนี้ก็ มาใต้เพื่อนๆดูว่าปรงชนิดนี้คือกินได้นะครับ กินได้ เอามาลวกจุ่ม แล้วก็ทำน้ำพริกนะครับทำน้ำพริก แล้วกินรสชาตินี้ก็ มันเหมือกๆนะครับ มันเหมือกๆแต่ว่ามันกินอร่อยนะครับ เพื่อนๆลองดู กินอร่อยมากๆนะครับ เราก็ยอดอ่อนๆนะครับ ครับเดี๋ยวก็เนี่ยผมก็ จะให้เพื่อนดูนะครับว่า นี่ไอ้เนี่ยคือกินได้นะครับยอดนี้ที่ว่า มันจะมีหมากนะครับโดยทั่วไปนะครับเป็นปลาชายเลน ครับเนี่ยมันจะขึ้น เป็นแบบนี้ครับ เนี่ยคือลักษณะ ขึ้นเป็น มันจะอยู่เป็นย่อมๆนะครับเนี่ยคือยอดอ่อนๆนะครับ เนี่ยมันจะเหมือนกันกับลักษณะเหมือนกับผักกูดเลยนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดู ก็มันเป็นยาเอาไปกินระบายนะครับเป็นระบายท้องนะครับ หรือจะเอาไปลวกจุ่ม หรือว่าไปแกงเลียงนะครับ แกงเลียงใส่กะทินะครับก็ กินร้อยนะกินร้อยมากๆนะครับ เนี่ยเพื่อนๆให้ดูนะครับคือลักษณะ เนี่ยก็เป็นใบแบบนี้นะครับ ครับเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ มีโดยทั่วไปนะครับตามป่าชายเลนนะครับ ก็ผมขอไปกินบ่อยนะครับก็ รู้สึกว่ากินแล้วแน่นๆนะครับ กินแน่นๆท้องดีครับคือมันจะขึ้น ไปทั่วเลยนะครับ กับเนี่ยคือลักษณะของปลงนะครับ เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะขึ้น เป็นแนวเลยนะครับเป็นแนวเลย ครับเนี่ยกับยอดเล็กๆครับ ครับเนี่ยมันจะพอตบมาจากดินนะครับ เนี่ยมันบอกขึ้นมาจากดินครับเนี่ย เพื่อนๆดูนะครับ กับนี่คือปลงเดียวเพื่อนๆจะตามผมจังผมก็อะไรที่ผมแนะนำได้ผมก็แนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ให้เพื่อนๆเอาไปลองกินดูนะครับ ลวกจุ่ม หรือว่าเอาไปแกงเลียงถีนะครับแกง ใช้มะพร้าวนะครับ กินด้วยหมากม้านะครับ กับนี่คือลักษณะของต้นปลงนะครับ มันมีหลายชนิดนะครับแต่ชนิดนี้นี่ผมการันตีนะครับว่ากินได้แน่นอนนะครับ เพื่อนๆถ้ามาเที่ยวริมคลองนี่ครับ ก็ไปหากินได้เลยนะครับ ครับเนี่ยมันจะอยู่โดยทั่วไปนะครับ เป็นโดยทั่วไป ครับเนี่ยมันจะอยู่เป็นโป้เลยนะครับเป็นโป้เลย ครับเนี่ยนี่ยอดมากนะครับมันจะออกไปทั่วเลยนะครับตามริม แต่ริมคลองนะครับ ครับเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าไอ้นี่มันห้ามนะครับเกิดมันขึ้นเนี่ยครับเอายอดแบบเนี้ยครับไปกิน ครับเนี่ย <coughs> เกิดลักษณะยอดแบบนี้ก็กินได้นะครับ เนี่ยเพื่อนๆดู ครับเนี่ยมันจะแตกมันขั้นตอนแรกนี่คือมันจะม้วนก้อนนะครับมันจะม้วนก้อน ก็เหมือนกันเลยกับยอดกูด ครับนี่คือลักษณะของปลงนะครับ ครับเนี่ยก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เนี่ยมันจะขึ้นเต็มหมดเลยเพื่อนๆดู กับเนี่ยมันจะอยู่แบบนี้ คนแก่ๆนี่ก็พามาทำให้กินนี่ครับ รสชาติอร่อยมากๆเลยนะครับ ก็มันตระกูลเดียวกับยอดกูดนะครับ มันตระกูลเดียวแต่นี่คือ ผมบอกเพื่อนๆเลยว่ามันอยู่ในพื้นที่น้ำเค็มนะครับ น้ำกร่อยน้ำเค็มนะครับ มันจะมีทั่วไปหมดนะครับ